สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสูตรรวยทรัพย์นับล้านของเราอีกแล้วนะคะ รอบนี้รวยทรัพย์นับล้านมาสายนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะเพราะกิจการงานที่ร้านก็มีนะคะ ก็เลยมาสายนิดนึงนะมัวแต่ทำงานที่ร้านอยู่นะคะ ก็เลยมาแบ่งปันสายนิดนึงปักหลักร้อยบนนะคะ งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของเราได้ที่สามกับห้าค่ะ ตัดออกมาแล้ว ตัดออกมาแล้วได้สามกับห้ามาที่เลขห้าค่ะ ซึ่งเลขห้าที่ดิฉันไม่ได้ตัดไม่ได้เน้นเพราะอะไรคะ เพราะว่าไปชนกับดับหลักร้อยบนชุดคู่หูคู่เฮงนะคะ แต่รอบนี้ทุกท่าน ได้เลขอะไรตัดออกมาเน้นได้เต็มที่นะคะ เห็นบอกว่าเป็นเลขออกตามสัญจรเนาะ เป็นเลขออกสัญจรนะคะ ช่องรวยทรัพย์นับล้านไม่เคยแพ้สัญจรนะคะ ทุกท่านนะ ดูดีๆ มีรางวัลนะคะ ดูให้ละเอียดอย่าข้ามอย่ารูด อย่าปูดอย่าปาดนะคะ ถ้าปูดถ้าปาดถ้าปืดไปแล้วไม่เข้าใจมาคอมเมนต์ว่าดิฉันดิฉันไม่ว่าไม่ตอบนะบอกก่อนนะคะบล็อกแบล็กไปเลยนะคะ เพราะว่าคุณไม่ดูรายละเอียดเองนะคะอ่าชอบมาทรงมาแซะมาเนาะมาแนะมันกระเดาะกระแดะอย่างนั้นนะมันไม่ใช่นะคะ เราทำสูตรให้ทุกท่านได้ดูได้ชมแบบฟรีๆนะ ไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่มีการซื้อไม่มีการขายอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะ ให้ดูฟรีๆนะคะ ห้ามเซาะแซะเจาะแจ๊ะนะคะ ทุกท่านนะ มาเราจะมาดูนะคะ เอาง่ายๆก็คือใครชอบก็เอาไปใช้ไม่ชอบก็ไม่ต้องใช้แค่แค่นั้นเองนะคะ ปัญหาไม่มีนะคะ ถ้าคุณไม่ทำให้มันเกิดนะคะ บอกเลยนะคะ ท่านอาจารย์อื่นๆก็เช่นกันนะคะ ทุกท่านก็ทำสุดความสามารถและสุดความ เต็มที่ของเขาอะนะแต่คุณก็มาซ้อมมาแซะมันก็คือมันไม่แฟร์กับเขาอะนะคะ อ่ะผลปรากฏว่าสูตรนี้ของเราไปต่อนะคะ หลักร้อยบนมาเรามาฝากคำเตือนและก็ลุยกันเลยนะคะ คำเตือนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะคะ สถิติและสูตรที่ดิฉันนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนี้เป็นแค่แนวทางในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้สมการที่ออกมา ขอให้ทุกๆท่านได้โปรดใช้วิจารณญาณให้มากๆเลยนะคะ ก่อนจะนำไปใช้ช่องของเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะคะ จากช่องรวยทรัพย์นับล้านฝากกดติดตามกดกระดิ่ง และอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กัน ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ขอให้รวยขอให้เฮงหยิบตัวไหนไปใช้ก็ขอให้ได้ ขอให้รับทรัพย์กันทั่วหน้านะคะ เอฟ ซี ท่านใดอยากไปดูชุดสรุปก่อนใครนะคะ พี่ไทยพี่ลาวนะ เข้าไปดูได้เลยใน ไลน์ ไอ ดี แอท เอ ซี เก้าเก้าห้า นะคะ ไปดูฟรีๆ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เข้าไปดูไปชมเอาไปใช้ได้เลยนะคะ อ่ะไปดูไปชมกันนะคะ ทุกท่านนะ นี่คือ ไลน์ ไอ ดี ของเรานะคะ เข้าไปดูไปชมกันได้เลย พี่ไทยจะโยนให้ก่อน ห้า วันนะคะ ส่วนพี่ลาวก็จันทร์พุธศุกร์ก็ มีให้เห็นทุกรอบนะคะ รอบที่ผ่านมาของเรานะคะพี่ลาวนะคะพี่ลาวของเราก็ไปต่อแบบสวยงามนะคะ ให้วิ่งห้ากับสองเนาะ อ่ะจะให้ดูนะคะ ให้วิ่งห้ากับสอง ถูกที่สองนะคะออกหกสองศูนย์เก้านะคะเลขที่ออกก็คือหกสองศูนย์เก้าเนาะ แล้วก็ส่วนสองตัวมีสองหกกับเก้าหกอ่าสองหกศูนย์เก้ามีให้เห็นนะคะไปอยู่ตัวรองทั้งหมดทั้งมวลนะคะไปอยู่ชุดรองทั้งหมดทั้งมวลถ้าท่านใดเอาไปใช้ก็ถือว่าโอเคนะคะได้ค่ากับข้าวนะคะได้ค่ากับข้าวพอได้ จุนเจือครอบครัวไปอีกนะคะอ่ะมาเรามาลุยกันต่อใครอยากจะเข้าไปดูไปชมกันรีบเข้าไปเลยนะคะ แอท เอ ซี เก้าเก้าห้า ค่ะ ไปดูฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะทุกท่านนะ อ่า ฟรีเลยฟรีสไตล์นะคะ ลองไปดูพิจารณาเอาเองนะคะ มาดูหลักร้อยนะคะทีนี้หลักร้อยของเรานะคะ สูตรนี้ สูตรนี้นะคะเราจะใช้หมื่นคูณสองบวกสิบบนบวกหน่วยบนคูณสองบวกเก้าคงที่นะคะ อ่ะมาดูซิเป็นยังไงเป็นจังไดเป็นจังได หมื่นคูณสองบ่สามสองเป็นหกบ่ สิบบนคือเลขศูนย์บ่ หน่วยบนคูณสองบ่ สองหกสิบสอง สิบบนคือศูนย์โอเคถูกต้องนะคะและบวกเก้าคงที่นะคะ เลขเก้านี้คือเลขคงที่นะ อ่าเผื่อใครไม่เข้าใจนะคะ ก็ต้องดูนะคะต้องดูต้องฟังนะคะ และ เราไปดูว่าจะได้อะไรยังไงหกบวกศูนย์ได้หก หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ดนะคะสิบเจ็ด เป็นสิบเจ็ดเราได้เลขเจ็ดไปวางนะคะเจ็ดไปบวกแปดเป็นสิบห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกแปดเป็นสิบสี่ สี่บวกห้าเป็นเก้าทั้งหมดเป็นเลขห้าตัวนะคะทุกท่านนะฟังรายละเอียดแล้วค่อยนำไปพิจารณานะคะไม่ใช่ว่าดูแบบรูดไปรูดมาแล้วบอกอะไรอาจารย์ไม่เข้าใจงงงงเพราะว่าคุณไม่ได้ดูรายละเอียดไงคะ อ่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะเจ็ดห้าหกสี่เก้านะคะหลักร้อยเรามีหรือไม่นะคะไปดูสิบเจ็ดมกราอันนี้เราทำเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าคือปีใหม่เลยนะคะ สิบเจ็ดมกราคมหกสิบเก้า แปดเจ็ดแปดเก้าเจ็ดสองนะคะเลขที่ออกก็คือเก้าเจ็ดสองของรางวัลที่หนึ่ง หลักร้อยคือเลขเก้านะคะเลขเก้าก็มีให้เห็นให้ใช้ ถูกต้องค่ะ ไปกันต่อสิบเจ็ดมกราคมหกสิบเก้านะคะจากสองมกรามาสิบเจ็ดมกรา มาดูกันต่อค่ะ เจ็ด สอง สิบสี่นะคะได้เลขสี่บวก หลักสิบคือเลขเจ็ด หน่วยบนคูณสอง สอง สองเป็นสี่และบวกเก้าคงที่นะคะ จะมีตัวเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ตัวนี้วางและก็บวกกันเข้าไปผลลัพธ์ได้เท่าไหร่นำไปเดินเรื่องเลยเดินต่อไปได้เลยนะคะสี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่ง หนึ่งบวกสี่เป็นห้า ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่เราวางสี่ไว้เลย สี่บวกแปดเป็นสิบสอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกแปดเป็น สิบเอ็ด หนึ่งบวกห้าเป็นหกนะคะสี่ สอง สาม หนึ่ง หก ทีนี้เราจะมาดูกันในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสิบเก้านะคะดำเนินต่อนี่ตั้งแต่ปีใหม่มาหนึ่ง สอง สาม สี่งวดติดแล้วนะคะ อ่ะทีนี้ไปต่อค่ะเรามาดูกัน เลขที่ออกหนึ่งกุมภาพันธ์หกสิบเก้า หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สอง เก้า หก สอง เก้าค่ะ หลักร้อยคือเลขหกเลขหกก็มีก็มาก็เห็นก็ใช่นะคะเข้าที่หกหลักร้อย ไปต่องวดสุดท้ายคือรอบที่สาม รอบที่สาม เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาใหม่อาจจะบอกว่า ฉันยังไม่เข้าใจนะคะว่าทำยังไงใช้ยังไงทุกท่านดูดูแล้ว ต่อไปจะเป็นรอบดีเดย์แล้วนะคะรอบดีเดย์ให้ทุกท่านนำไปใช้ได้เลยนะคะไปกันต่อค่ะ เก้า เจ็ดคูณสอง เจ็ด สอง สิบ สอง เจ็ด สิบสี่ บวกสอง เก้า สอง สิบแปดและบวกเก้าคงที่นะคะ อ่าสี่ สอง แปด เก้า สองกับแปดเป็นสิบแล้วเป็นสิบสี่ สี่บวกเก้าเป็นสิบสามเราวางสามให้ ตรงนี้สามบวกแปดเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกแปดเป็นสิบได้ศูนย์ ศูนย์บวกห้าได้ห้า ได้สามได้หนึ่งได้สองได้ศูนย์และได้ห้านะคะนี่คือหลักร้อยงวดถัดไปนะคะ ไปดูวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ที่เพิ่งออกไปเม็ดเม็ดมันหมาดนะคะ สาม สี่ ศูนย์ ห้า หก สามนะคะเลขที่ออกในรางวัลที่หนึ่งก็คือสาม สี่ ศูนย์ ห้า หก สามซึ่งหลักร้อยคือเลขห้า ห้ามาอีกแล้วครับท่าน ห้า เดินตัวสุดท้ายนะคะเดินตัวสุดท้ายมากี่รอบกี่รอบกี่พศ ที่เห็นนี้คือสามรอบแล้วนะคะ นี่ นี่ค่ะ มาดูรอบดีเดย์นะคะทีนี้ สูตรนี้ไม่ใช่เพิ่งทำนะคะทุกท่านนะสูตรนี้ทำมานานแล้วนะคะ สิบหกกุมภา หนึ่งกุมภานี่ก็ถูกนะคะถูก อ่ะ แต่ก่อนนี้มีสามตัวนะคะที่ฉันเพิ่มปรับปรับปรับเพื่อให้มันเข้าให้มันถูกให้มันมานะคะให้เขาได้เดินต่อนะคะนู่นถูกค่ะ ทีนี้เรามาดูกันในรอบนี้นะคะท่านใดคิดว่าอยากใช้แค่ชุดนี้จบเช่นกันนะคะเอาแค่ชุดนี้ไปใช้ก็ได้เช่นกันมาดูรอบดีเดย์ค่ะ รอบดีเดย์งวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ไปใช้วันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบเก้านะคะ อ่า คุณจะใช้ชุดนี้อย่างเดียวก็ได้นะอ่าไปดูกันค่ะรอบนี้เป็นยังไง สี่ สอง แปดค่ะ แปดบวกหกค่ะ สามคูณสอง สาม สองเป็นหกค่ะและบวกด้วยเก้าค่ะ เก้าคงที่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ทั้งหมดจะมีอยู่สี่ตัวนะคะ แปดบวกหก อ่ะขายเอาไปต่อค่ะไปขายของมา ไปต่อกันนะคะแปดบวกหกเป็นสิบสี่ สี่บวกหกเป็นสิบอ่ะไม่ใช่แปดบวกหกเป็นสิบสี่อ่ะใช่สี่บวกหกเป็นสิบได้ศูนย์ ศูนย์บวกเก้าได้ เก้าค่ะนี่คือรอบดีเดย์แล้วนะคะทุกท่านนะเก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหก หกบวกห้าเป็นสิบหนึ่ง หกเจ็ดแปดหก เก้าเจ็ดแปดหกหนึ่งไอ้จ้า ไอ้จ้า เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว มาดูกันค่ะทุกท่านค่ะ หลักร้อยนะคะหลักร้อยหลักร้อยเรามาดูซิหลักร้อยในชุดนี้เป็นอย่างไร หลักร้อย ห้าเก้าศูนย์ ห้าเก้าศูนย์ ผลปรากฏว่าเก้าของเรานี้ตัวหนึ่งดอกและชนดับ ชนดับแต่ถ้าท่านใดจะเอาไปใช้ก็ใช้ได้นะแต่ให้เบาแค่นั้นเองนะคะเก้ามาดับแล้วสามสี่แปดชนอะไรคะ ชนแปดตัวเดียวค่ะทุกท่านค่ะ เลข หลัก ร้อยบน ห้าตัวมาหนึ่งตัว นะคะนี่คือนี่คือคำบอกเล่าว่าสูตรนี้เป็นยังไงนะคะอ่ะหลักร้อยสูตรที่หนึ่งค่ะ เก้าเจ็ดแปดหกหนึ่ง เก้าเจ็ดแปดหกหนึ่งใครจะใช้สูตรนี้นะคะเหลือเจ็ดแปดหกหนึ่งนะคะเป็นตัวเด่นส่วนเลขเก้าคือชนดับแล้วนะคะทุกท่านคะ เก้าชนดับแล้ว ส่วนตัวที่ไปชนหลักร้อยเด่นๆก็คือเลขแปดอ่าพี่แปดจะมาไหมรอบนี้นะคะชนตรงนี้คือเลขแปดค่ะ เลขแปดเออเลขสี่ว่าสั้น มาดูกันต่อในสูตรต่อมานะคะสูตรนี้เป็นสูตรเก่าที่เราทิ้งกันไปช่วงหนึ่งแล้วนะคะแต่ดิฉันเอาจังติดตามเพื่อจะมาดู มาดูพร้อมกับเทียบไปเรื่อยๆอยู่นะคะคราวนี้เรามาดูกันหนึ่งกุมภานะคะงวดที่ผ่านมาเนาะ อันนี้คืองวดที่ผ่านมานะคะของเขานะคะก็คือเข้าที่เลขห้า ห้ามาห้าหกสาม ห้ามานะคะ อ่า จะเป็นยังไงทีนี้เรามาดูกันนะคะเรามาดูสูตรนี้ จะเดินต่ออีกไหม ใช้สิบหน่วยที่ หกบวกเก้านะคะหกบวกเก้าเป็นสิบห้านะคะ หกบวกเก้าเท่ากับสิบห้า ใช้ห้าตัวนี้มายืนรอ ห้าบวกหนึ่งเป็นหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้าบวกสี่เป็น สิบสาม ได้ห้าได้หกได้เจ็ดได้แปดได้เก้าและได้สามนี่คือ สูตร วันที่ สูตรหลักร้อยนะคะทุกท่านนะสูตรหลักร้อยสูตรนี้ เป็นสูตรเก่า ที่ ไม่ไม่ต้องทิ้งอะเอาง่ายๆวันที่สิบหก เอาวันที่หนึ่งมีนานะคะหนึ่งมีนา หกสิบเก้า หนึ่งมีนาหกสิบเก้านะคะทุกท่านนะ หนึ่งมีนาคมหกสิบเก้า ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสาม ยืนค่ะ สูตรที่สอง ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสามสามหรือสองสองหรือสามสามค่ะ ก็แสดงว่าเนี่ยเห็นไหมอย่างน้อยๆก็มีแปดแล้วอีกสูตรนี้ก็มีแปด ทีนี้เรามาดูในส่วนสูตรนี้ดูนะคะทุกท่านค่ะ มาดูในส่วนสูตรนี้งวดที่ผ่านมานะคะ เลขที่ออกก็คือ อันนี้ก็เดินดีเด้นี่มาตลอดเลยนะนี่นะ อันนี้ก็มีเก้านะคะ อันนี้ก็มีหก อ่ะ ถูกเก้า ถูกหก อันนี้ถูกห้า สูตรนี้ก็ไม่เบาสูตรนี้ไม่เบานะคะ วันที่ หนึ่งมีนาคม หกสิบเก้า ตรงนี้ เอาดิฉันเก็บเฉพาะสูตรที่เด็ดๆมาไว้นะ แสนบวกสิบล่างนะคะแสนบวกสิบล่าง อ่ะ แสนคือสาม สามบวกสิบล่างก็คือศูนย์ บวก สิบที่สามคูณสองหลักสิบครั้งที่สามหนึ่งสองสาม เจ็ด เจ็ดคูณสองเจ็ดสองสิบสี่ สิบที่สามคูณสองหน่วยที่สามคูณสอง แปดสองสิบหก บวกสองคงที่ค่ะ อันนี้บวกสองคงที่นะคะ ได้เท่าไหร่เอ่ย สามบวกศูนย์ได้สาม สามบวกสี่เป็นเจ็ดเจ็ดบวกหกได้สิบสามสามบวกสองเป็นห้า ได้ห้า ห้าบวกสาม บวกสอง บวกสามบวกสี่บวกสี่ ห้าบวกสามได้แปดแปดบวกสองเป็นสิบศูนย์บวกสามได้สามสามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดได้หนึ่ง สวยมากสวยงามมากห้าแปดศูนย์สามเจ็ดหนึ่ง ห้าแปดศูนย์สามเจ็ดหนึ่งสูตรที่สาม ห้าแปดศูนย์สามเจ็ดหนึ่งแม่นบ่ สามเจ็ดหนึ่ง นะเรามาดูกัน หลักร้อยเรามาแล้วนะคะทุกท่านค่ะเรามีสิทธิ์เดินแล้วนะคะหลักร้อยของเรา ว่ายุงกัด ตัดค่ะ เก้าเก้าเก้ามีสองสูตร เจ็ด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  แปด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  หก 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 สองสูตร หนึ่ง สองสูตร ห้า สองสูตร สาม สองสูตร ศูนย์สูตรเดียว ไอ้จ้ะ มา เจ็ดกับแปดเด่นสุดค่ะ รอบนี้เจ็ดกับแปด เจ็ดกับแปดตัวไหนจะมาทุกท่านพิจารณาได้เลยนะคะ สุดยอดจริง สวยงามมาก เก้า สองสูตรค่ะ เจ็ดกับแปดไปแล้ว หก สองสูตร หนึ่ง สองสูตร ห้า สองสูตร สาม สองสูตร เจ็ด อ่ะ เก้ามีสองสูตร หกมีสองสูตร หนึ่ง สองสูตร ห้า สองสูตร สาม สองสูตร เหลืออีกดอกเดียวคือเลขศูนย์ กันศูนย์ ใครจะเอาไปใช้ก็ไปใช้ได้เลย เพื่อทุกท่านมีตัวเลขในใจในประมาณนี้นะคะ ทุกท่านนะ เราได้เลขเด่นสุดๆออกมาแล้วนะคะ ทุกท่านนะ เจ็ดกับแปดค่ะ เจ็ดกับแปดอยู่หลักร้อยแต่น้ำหนัก เออ มันก็มีทุกสูตรนะ แปดก็ทุกสูตร เจ็ดก็ทุกสูตร รอบที่ผ่านมาก็ถูกทุกสูตรเช่นกัน ห้า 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 สาม สาม และก็สาม ผลปรากฏว่าห้ามา โอเคนะคะ ได้เรียบร้อยแล้วสำหรับ เจ็ดกับแปด น้ำหนัก อยู่ที่เลขแปดตัวเดียวเด็ดๆนะคะ อยู่ที่เลขแปดตัวเดียว รอบนี้นะคะทุกท่านนะ เจ็ด เอ็กซ์ เอ็กซ์ แปด เอ็กซ์ เอ็กซ์ เก้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ หก เอ็กซ์ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ เอ็กซ์ ตัวกันเผื่อใครชอบนะ เผื่อใครชอบศูนย์ก็เอาไปใช้ได้เช่นกัน เพราะว่าศูนย์มีสูตรเดียว นะคะ ศูนย์มีสูตรเดียวแต่ศูนย์นี่ดับแล้วนะคะ ดับหลักร้อยแล้วนะคะ ตัวที่ฉันคิดว่าน่าจะเป็นไปได้ก็จะมีอยู่สองตัวนี้ นะคะ เจ็ดกับ เจ็ดกับแปด แต่ตัวเด่นตัวเต็งนะคะ ณ ตอนนี้ก็คือให้เต็งไปที่ตัวเดียวก็คือเลขแปด และทีนี้เรามาดูกัน ในส่วน เลขดับบนทุกหลักมีแปดให้เราได้เห็นได้ชมไหม อ่าผลปรากฏว่า แปดนะคะแปดอยู่ชุดนี้ในชุดดับทุกหลักมาอยู่ในเลขดับ เลขดับอยู่เลขที่เลขแปดนะคะ ก็จะเหลือเจ็ด เหลือเจ็ดในหลักร้อย แต่สามกับสี่ไปชนอะไรไม่ทราบสามกับสี่ก็มาชนตรงนี้ สูตรนี้นะคะสามกับสี่ในนี้มีไหมมีสาม มีสามตัวเดียว อ่ะ มีสามอีกหนึ่งตัวนะคะที่น่าจับตานะคะทุกท่านนะ เลขสามอีกหนึ่งตัวคือตัวที่น่าจับตา แต่ชุดนี้ไม่มีเลขสี่เลยนะคะ อ่ะเราได้เลขเด่นมามีหนึ่งสามสี่หนึ่งอีกหนึ่งตัวใช่ไหม แต่สูตรนี้ไม่มีหนึ่งค่ะ หลักร้อยสูตรนี้ไม่มีหนึ่ง สูตรนี้มีหนึ่งและสูตรนี้ก็มีหนึ่งให้เห็นอยู่นะคะ อันนี้คือเป็นตัวรองนะคะทุกท่านนะเป็นตัวรอง แต่ที่แน่ๆก็คือเจ็ดกับแปดก็แล้วกันนะคะทุกท่านนะเจ็ดกับแปดเป็นตัวเด่นสุดนะคะเจ็ดกับแปดแต่ถ้ามาชนกับสูตรนี้นะคะดับ ดับบนทุกหลักนะคะทุกท่านนะ ก็จะเป็น เจ็ด นะคะแล้วก็สามนะคะเจ็ดกับสามนะ อ่าประมาณนี้ แต่น้ำหนักที่ฉันให้ไปที่แปด ถ้าเกิดว่าชุดนี้หลุดมีแค่สองตัว นะคะก็จะมีที่ แปดตัวนี้น่าสกิลกลับนะคะน่าจะสกิลกลับมาได้ตัวหนึ่งนะคะคือ ก็คือเลขแปดนะคะ อ่ะ ขอให้โชคดีนะคะทุกท่านนะขอให้โชคดีอันนี้ดุลพินิจของทุกท่านดิฉันเคารพการตัดสินใจของทุกท่านนะคุณชอบตัวไหนคุณหยิบไปใช้ได้เลยเพราะว่า บางทีตัวเลขของดิฉันไปตรงกับ ตัวของคุณคือแบบไม่ใช่ตัวเด่นตัวนี้นะคะ มันก็จะทำให้ หลายๆท่านเฟได้นะคะท่านเอาไปใช้ได้เลยนะคะอย่าอย่าไปซีเรียสนะคะเพราะว่าสูตรก็คือสูตรนะคะสูตรมาแบบไหนเราก็ต้องพูดไปแบบนั้นนะคะตัวเด่นที่สุดก็จะมีแค่ให้เห็นตามนี้ขอให้โชคดีนะคะทุกท่านนะหยิบไปใช้ตัวไหนก็ขอให้ถูกขอให้เฮงขอให้ปังนะคะดูแลสุขภาพขอให้โชคดีรับทรัพย์ก้อนโตกันนะคะต่อเนื่องเลยค่ะรอบนี้สวัสดีค่ะคลิปต่อไปนะคะท่านใดอยากจะไปดู เลขคู่คี่ร้อยบนก็ ติดตามไว้ได้เลยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ